วิชานาฏศิลป์ไทย สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะสอนเพลงท่ารำประจำชาติไทยกันนะคะ เราไปเริ่มฝึกกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มฝึกท่ารำกัน เรามาฝึกร้องเพลงกันก่อนนะคะ ท่ารำประจำชาติไทย สวยวิไลชาติใดจะปาน สืบทอดกันมาช้านาน สืบทอดกันมาช้านาน โลกกล่าวขานถึงนาฏศิลป์ไทย จีบหงายย้ายไปจีบคว่ำ ตั้งวงลงต่ำ ล่อแก้วแววไว วงกลางวงบนรำไป วงกลางวงบนรำไป ดูวิไลวิลาสงามตา ดูวิไลวิลาสงามตา เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ท่าที่หนึ่ง ท่าสอดสร้อยมาลา ให้นักเรียนนำมือหนึ่งข้างตั้งวงบนระดับคิ้วหรือระดับศีรษะ มืออีกหนึ่งข้างจีบหงายระดับชายพกค่ะ ทำท่าแบบนี้สลับกันสองครั้งค่ะ สืบทอดกันมาช้านาน ให้นักเรียนนำมือขึ้นมาหนึ่งข้าง ชูนิ้วชี้ขึ้นมาค่ะ แล้วชี้ไปด้านหน้าของตัวเองระดับสายตา ส่วนอีกหนึ่งข้างเท้าเอวไว้นะคะ จากนั้นให้นักเรียนกลายนิ้วออกไปด้านข้างศีรษะของตัวเองค่ะ ท่าต่อไปโลกกล่าวขานถึงนาฏศิลป์ไทย ให้นักเรียนนำมือขึ้นมาหนึ่งข้าง ชูนิ้วชี้ขึ้นมา แล้วใช้นิ้วชี้จรดไว้ที่ปากค่ะ ส่วนอีกหนึ่งข้างเท้าเอวไว้นะคะ จีบหงายย้ายไปจีบคว่ำ เมื่อพูดว่าจีบหงายให้นักเรียนจีบทั้งสองข้างแล้วหงายมือขึ้นระดับไหล่ค่ะ ต่อไปย้ายไปจีบคว่ำ ให้นักเรียนพลิกข้อมือทั้งสองแล้วคว่ำจีบลงค่ะ ทำแบบนี้สลับกันค่ะ เมื่อร้องว่าตั้งวงลงต่ำ ให้นักเรียนตั้งวงทั้งสองข้างระดับชายพก หรือระดับหัวเข็มขัดค่ะ ล่อแก้วแววไว ให้นักเรียนทำมือล่อแก้ว วิธีการทำก็คือใช้นิ้วโป้งกับนิ้วกลางจรดกันค่ะ ทำกลมๆคล้ายๆกับมือโอเค จากนั้นคว่ำมือลงระดับสายตา ต่อไปให้หงายมือออกไปไว้ด้านข้างระดับศีรษะค่ะ ท่าต่อไป วงกลางวงบนรำไป คำว่าวงกลางให้นักเรียนตั้งวงทั้งสองข้างระดับไหล่ จากนั้นให้นักเรียนยกมือขึ้นทั้งสองข้างระดับศีรษะค่ะ ท่าสุดท้ายแล้วนะคะ คำว่าดูวิไลให้นักเรียนจีบคว่ำระดับสายตา ส่วนคำว่าวิลาศงามตา ให้นักเรียนคลายมือจีบออกเป็นตั้งวงแบบหงายระดับศีรษะค่ะ เราไปเริ่มฝึกเข้าเพลงกันเลยค่ะ
ท่ารำประจำชาติไทย สวยวิไลชาติใดจะปาน สืบทอดกันมาช้านาน สืบทอดกันมาช้านาน โลกกล่าวขานถึงนาฏศิลป์ไทย จีบง่ายอายไปจีบความตั้งวงลงตำหล่อแก้วแววไว วงกลางวงบนรำไป วงกลางวงบนรำไป ดูวิไลวิลาศงามตา ดูวิไลวิลาศงามตา ท่ารำประจำชาติไทย สวยวิไลชาติใดจะปาน สืบทอดกันมาช้านาน สืบทอดกันมาช้านาน โลกกล่าวขานถึงนาฏศิลป์ไทย จีบง่ายอายไปจีบความตั้งวงลงตำหล่อแก้วแววไว วงกลางวงบนรำไป วงกลางวงบนรำไป ดูวิไลวิลาศงามตา ดูวิไลวิลาศงามตา
การฝึกรำเพลงนี้นะคะ นอกจากที่จะทำให้นักเรียนได้พัฒนากล้ามเนื้อของตัวเองแล้ว ยังทำให้นักเรียนได้รู้จักการใช้นาฏยศัพท์ และภาษาท่า มาใช้ประกอบกันเป็นท่ารำ แล้วก็มารำประกอบเพลงกันนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ